อันนี้เป็นเพจครับของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับ แต่ผมมาดูประวัติใน YouTube เนี่ย ยังมีสมาชิกกับ FC ช่องเนี่ยที่ยังไม่ได้ติดตามอยู่ ก็เกือบเกือบ 50% นะ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปไว้เป็น ผมเป็นแอดมินเพจนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นนะครับ แอดมินขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำช่องเนาะนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ในด้านของการทำแผนกราฟในด้านของมุมมองเพจด้วยนะครับ ก็แอดมินขอกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหรือ FC ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ DTC ENT บริษัท DTC Enterprise จำกัดมหาชนครับ DTC ทำอะไรใช่ไหม ดูแฟลชชีตนิดหนึ่งนะครับ DTC เป็นกลุ่มเทคโนโลยี หมวดธุรกิจ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ ลักษณะธุรกิจของ DTC ทำอะไรใช่ไหม ลักษณะธุรกิจของ DTC ออกแบบวิจัย พัฒนาจัดจำหน่าย และให้บริการอุปกรณ์ติดตามยานพาหนะ GPS ใช่ไหมGPS นะ และพัฒนาระบบ IoT ครบวงจรครับ แบบครบวงจรนะครับ รวมถึงวิจัยและพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เพื่อการบริหารขนส่งและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โอ้ IoT Solution นะครับ มุมมองก็เป็นระบบแบบ AI ใช่ไหมครบวงจรใช่ไหมมุมมองก็โอเคนะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ แปลกใหม่ดีนะพูดงี้ก่อน แปลกใหม่ดีส่วนตัวผมนะครับ DTC เป็นหุ้นใหม่นะ เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เพิ่งเข้าตลาดนะครับ ดูกำไรสะสมนิดนึงครับ กำไรสะสมปี 64 เนี่ยติดลบนะ ติดลบนะ เป็นขาดทุนสะสมนะครับ แต่ไตรมาส 3 ปี 65 เป็นกำไรสะสมอย่างถ่องแท้ครับ 48 ล้านนะ กำไรสะสมกลับมาเรียบร้อยครับ DTC นะครับ มุมมองดีนะ มุมมองดีนะครับ กลับมาเป็นกำไรสะสมแล้วนะครับ ถ้าเทียบจากปีที่แล้วเนาะนะครับ งบกระแสเงินสดเป็นบวกลบๆ ตามเกณฑ์ด้วยนะ ตามเกณฑ์ด้วยนะครับ กำไรสะสมกลับมาบวก แล้วก็ งบกระแสเงินสดตามเกณฑ์ มุมมองดีนะ มุมมองดีนะครับ ดูงบการเงินนิดนึง DTC นะครับ งบการเงิน DTC นะครับ DTC เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับถ้าเรามองกำไรสุทธิใช่ไหม ปี 64 ทั้งปี 78 ล้าน ไตรมาส 3 ปี 65 52 ล้าน ถ้าครบ 4 ไตรมาสมุมมองผมแนวคิดผมนะผมว่าเทียบเท่าปี 64 แหละ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับ หนี้สินรวม257สินทรัพย์รวม830นี่ยังไม่เยอะนี่ยังไม่เยอะยังทรงตัวได้ระดับดีระดับดีนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับ500กว่ามุมมองทรงตัวดี มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วของ DTC ก็ DTC เป็นหุ้นเพิ่งเข้าตลาดนะครับ ตัวเลขยังเท่ากันเหมือนเดิมแล้วก็การที่นำ บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจริงๆมันก็เป็นการเพิ่มทุนอยู่แล้วถูกไหมนะครับ รายได้รวม อยู่ในระดับ 400-500 ประมาณนี้ก่อน 400-500 นะครับรายได้รวม ก็ทรงตัวดีกว่ามุมมองเหมือนกำไรสุทธิมุมมองเหมือนกำไรสุทธินะครับ ROE 12 ROA 11โอ้มุมมอง ROE กว่า ROA เนี่ยของหุ้น DTC เนี่ยมุมมองเกิน 10 นะ มุมมองเกิน 10 มุมมองดีนะมุมมองดีนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด 2,500 ถามว่ายังหนักไหมมุมมองผมหนักนะ หนักนะ หนักกว่า SM อีกหนักกว่า SM อีกนะครับแต่ราคามันใกล้เคียงกันราคาปัจจุบันนะครับ ราคาล่าสุด2บาท10 ตังค์มูลค่าทางบัญชีบาท20ถ้าซื้อ2บาท10 ตังค์ใช่ไหม เราจะซื้อแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี 1.75 เท่าถามว่ามันห่างกันเยอะไหมถ้าเทียบ2บาท10กับบาท20ผมว่าก็ห่างกันไม่เยอะนะ แต่ถ้ามันเทียบโดยมูลค่าทางบัญชีมันอาจจะเฮ้ยเป็นเท่าตัวเหรออะไรประมาณนี้อาจจะมีบ้างนะครับ ปันผลในกลุ่มของหุ้น IPO เนี่ยมุมมองเนี่ยยังไม่มีหรอกครับนะครับคุณรอไปดูถ้าเกิดเขากิจการเขาดีขึ้นนะหรือว่าหุ้นเขาเติบโตเงี้ยบริษัทเขาเติบโตเงี้ยปันผลจะดีตามอยู่แล้วปันผลจะดีตามอยู่แล้วนะครับ ประเมินก่อนที่เราจะไปดูเรื่องผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถูกไหมกำไรสะสมดีเพราะจากขาดทุนสะสมปี 64 มากลับเป็นกำไรสะสมมุมมองดีนะงบกระแสเงินสดตามเกณฑ์นะ กำไรสุทธิกับรายได้รวมเนี่ยมุมมองยังทรงตัวอยู่นะ จะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปี 64 มากถูกไหมมุมมองดีอยู่นะหนี้ก็ไม่ได้เยอะนะหนี้ไม่ได้เยอะนะครับมุมมองส่วนของผู้ถือหุ้นก็ยังใกล้เคียงไม่ได้หนีไปไหนมากถูกไหมนะครับยิ่ง ROE RA นี่ดีเลยดีเลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวที่จะติก็คือหุ้นยังหนักอยู่นิดนึง หุ้นยังหนักอยู่นิดนึงนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วถามว่ามูลค่าทางบัญชีห่างกันเยอะไหมก็เป็นเท่าอยู่อะก็เป็นเท่าอยู่นะครับ ก็ไปติ2ข้อแล้วกันเรื่องราคาปัจจุบันห่างกับมูลค่าทางบัญชีเกินเท่าตัวนะครับแล้วก็ หุ้นยังหนักอยู่นิดนึงยังหนักอยู่นิดนึงนะครับนอกนั้นก็โอเคอยู่นะมุมมองบวกอยู่นะครับดูส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่หน่อยของ DTC นะครับ โหรายย่อยถือน้อย 25% นะครับ รายใหญ่ รายย่อยถือน้อยก็จริงแต่รายใหญ่คนแรกก็ไม่ได้ว่าเยอะนะไม่ได้ว่าเยอะ 24% นะครับแต่เขาถือกันเนี่ยเขาถือกันในจำนวนของ เจ้าของ4ท่านแรกพูดง่ายๆเจ้าของ4ท่านแรกนะครับ ก็มีบริษัทยาสกิด้วยบุญรอดซัพพลายเชนด้วยนะครับที่เป็นท่านที่3ท่านที่4นะครับ แสดงว่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนที่1คนที่2เนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ใน ยาสกิกับบุญรอดซัพพลายเชนด้วยนะมุมมองผมแนวคิดผมนะครับถ้าเราเอา4ท่าน รวมกับเทียบกับรายย่อยเนี่ยซึ่งแน่นอนครับชนะรายย่อยแน่นอนถูกไหมนะครับผมก็เลยมองว่ามุมมองผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย ถือเหมือนจะกระจายก็จริงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนในเครือเดียวกันแหละครับเป็นคนในเครือเดียวกันแหละครับคนที่ถือหุ้น DTC อยู่ในรายชื่อต่อไปนี้ก็ถือหุ้นยาสกิกับบุญรอดอยู่ด้วยเช่นกันนะครับมุมมองผมแนวคิดผมนะครับ แล้วก็ดู ส่วนใหญ่ก็เป็นบุคคลซะเยอะครับเป็นบุคคลซะเยอะก็เป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขารวมถึงกรรมการบริหารนะครับต่างๆในบริษัทนะครับมุมมองผู้ถือหุ้นรายใหญ่โอเคเพราะถ้าเทียบกันเนี่ยรายย่อยถือน้อยมากเป็นเศษเสี้ยวมากบอกได้เลยเป็นเศษเสี้ยวมากนะครับ ดูข้อมูลหลักทรัพย์หน่อยครับดูเว็บไซต์ของ DTC www.dtc.to.th นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่า ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นระบบติดตาม GPS นะครับ Mobile DVR Software ประมาณนี้นะครับผมว่าก็โอเคนะผมว่าการทำงานของเขาเนี่ย น่าสนใจนะมุมมองผมว่าน่าสนใจนะครับ เขาเรียกนะเป็นเรื่องหนึ่งที่การขนส่งต้องใช้นะพูดอย่างนี้ก่อนเรื่องติดตามชีวิตเนี่ยครับ มุมมองโอเคมุมมองโอเคนะครับ ต่อไปเราถ้าเราประเมินนะครับประเมินของกำไรสะสมกำไรสุทธิหนี้สินสินทรัพย์ RE RA ส่วนของผู้ถือหุ้นมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วรายได้รวม ก็ยังไม่มีอะไรที่จะเป็นลบนะครับแต่สิ่งที่ผมจะติก็คือเรื่องกับหุ้นยังหนักอยู่นิดนึงแล้วก็ห่างจากมูลค่าทางบัญชีประมาณเท่าตัวนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เทียบกับรายย่อยดีครับรายย่อยน้อยมากรายย่อยน้อยมากนะครับมุมมองผมเนี่ย ถ้าคะแนนเต็ม100ผมให้เกิน70มุมมองหุ้นตัวนี้ปั้นได้ถ้าราคาเหมาะสมถึงนะ ราคาเหมาะสมถึงนะครับแต่ต่อไปเราก็ไปดูด้วยว่า กราฟตอนนี้มันถึงราคาเหมาะสมหรือยังต่อไปไปดูกราฟ DTC ครับ ดูกราฟ DTC ENT ผมจะพูดชื่อบริษัทนะ DTC มันสั้นดีนะครับ DTC ครับ part แรกนะ part แรกนะครับราคาปัจจุบัน2บาท16ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท46สตางค์ DTC ครับ part แรกราคาปัจจุบัน2บาท16ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท46สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็น ลงถูกไหม รอบหุ้น DTC เป็นหุ้นใหม่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ เมื่อเข้าตลาดมาทำราคาน่ารักไว้ให้สร้างดอยไว้ให้เรียบร้อยครับ2บาท98ตังค์ ตอนนี้นะขนาดนี้ปรับฐานมาแล้ว2บาท คำถามคือปรับฐานกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ปรับฐานประมาณโอ้ยปรับฐานมัน SM เลยปรับฐานประมาณ 32% ครับคำถามคือ เราดูข้างต้นมาแล้วข้อมูลข้างต้นมาแล้วเกี่ยวกับ งบการเงินกับธุรกิจถูกไหม ในมุมมองผมแนวคิดผมนะ ในมุมมองงบการเงินกับธุรกิจเนี่ยถ้าคะแนนเต็ม100คะแนนผมให้เกิน70แสดงว่าปั้นได้แต่ในราคาหุ้นยัง ถ้าเรามาดูกราฟแบบนี้ยังเพราะอะไรครับมุมมอง การปั้นพอร์ตในส่วนตัวผมแนวคิดผมเนี่ยควรจะปรับฐานเกิน 50% หรือปรับฐานเกิน 70% แต่ หุ้นตัว DTC ตัวนี้ปรับฐาน 32% คำถามคือ ควรปั้นไหมในมุมมองผมนะ ถ้าจะให้ถือจริงๆเอาแบบว่าไม่มีหุ้นตัวไหนจะเล่นแล้วใช่ไหมนะครับคุณต้องถือตัวนี้ได้แค่ 10% เหมือนที่ผมวางแผน SM ไปนะครับงั้น DTC เนี่ยผมขอวางเป็น3แผน วางเป็น3แผนนะหลักๆบอกตรงๆจะเป็นแผนที่3เพราะอะไรครับตอนนี้ผมเห็นเขาเป็นเทรนขาลงก็จริงแต่ตอนที่เขาลงมา30กว่าเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้มันมีแรงซื้อ มันมีแรงซื้อปิดเขียว หน้าตาคล้ายๆ SM เลยในคลิปที่แล้วประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เลยจะมาวางแผนเป็นเล่นรอบเก็งกำไรด้วยแล้วก็ปั้นพอร์ตไว้ให้2แผนด้วยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ DTC แบ่งเป็น3แผน แผนที่1สำหรับสายปั้นใจร้อนแผนที่2สำหรับสายปั้นใจเย็นแผนที่3ทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไร แผนที่1สำหรับสายปั้นใจร้อนหุ้น IPO ปรับฐานแค่ใต้ 30% เนี่ยอย่างมากคุณก็เข้าไม้แรกได้แค่ 10% ประมาณนี้นะครับดูไม้2ไม้2ไม้2หาจังหวะหุ้นย่อ เกิน 50% หรือ 50% พอดี ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ บาท50แล้วกันจำง่ายๆนะครับ แผนที่1ไม้2ของไม้แรกที่เป็น 20% เข้า 20% แถวแถวหุ้นย่อปรับฐาน 50% ถ้าเป็น DCC เนี่ยประมาณบาท50ประมาณบาท50ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับครบไม้แรกไปแล้ว ไม้แรก 10% กับไม้ 20% นะครับประมาณนี้นะต่อไปเป็นไม้2ไม้หนัก 70% นะครับไม้หนัก 70% เนี่ยผมจะวางแผนให้เข้า DTC ปรับฐาน 70% ดูนะปรับฐาน 70% จะราคาไหนนะครับ ประมาณนี้ ไม้2สำหรับแผนที่1สายปั้นใจร้อนไม้2เก็บ 70% ตอนหุ้น DTC ปรับฐาน 70% คือแถวแถว90 ตังค์ แถวแถว90 ตังค์นะเอาง่ายๆใต้บาทหนึ่ง ใต้บาทหนึ่งประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แผนที่1สำหรับสายปั้นใจร้อนเก็บก่อนเลยครับใต้2.20 บาทถึง2 บาท 10% เมื่อหุ้นตัวนี้หลุด2บาทปรับฐาน 50% นะครับเราเก็บแถวแถวราคาปรับฐาน 50% แถวแถวบาท50บาท50บาท60ประมาณนี้นะครับ และมีโอกาสถ้าหลุดบาท50มีโอกาสปรับฐาน 70% เราเก็บ DTC ไม้2 70% แถวแถว ใต้1บาทหรือ90ตังค์แผนที่1ประมาณนี้ครับ ต่อไปดูแผนที่2แผนที่2สำหรับสายปั้นใจเย็นสายปั้นใจเย็นตอนนี้ไม่เก็บต้องการหุ้น DTC ปรับฐานเกิน 50% เกิน 50% เก็บ 30% ในไม้แรก เก็บ 30% ในไม้แรกใต้บาท50ใต้บาท50นะและเก็บ 70% เมื่อหุ้น DTC ปรับฐานใต้ 70% คือ ใต้ 90 ตังค์เก็บ 70% แผนที่ 2 สำหรับสายปั้นใจเย็น รอได้ขอให้ราคาถึงนะครับ เก็บ DTC ใต้การปรับฐาน 50% คือใต้บาท 50 และไม้ 2 70% เก็บ DTC ใต้ 90 ตังค์ขอให้ต่ำกว่า 70% แล้วกันตอนปรับฐานนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มาถึงแผนสำคัญ แผนที่ 1 แผนที่ 2 จบไปสำหรับสายปั้น ที่ตั้งใจมาทำให้วันนี้ แผนที่ 3 เทรดเล่นรอบเก็งกำไร DTC ครับคำถามคือ เอ้าทำไมทำเล่นรอบเก็งกำไรได้อะคุณดูแบบนี้ คุณดูแบบนี้ คุณดู volume วันนี้เห็น volume ไหม volume วันนี้ครับ จากการที่ขายลงมานาน คุณดูนะ ด้านบนนะ จากใกล้ๆ3บาทนะ ดอยใกล้ๆ3บาทนะ ขาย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 ลงมาเรื่อย ปรับฐานที่2บาท แล้วอยู่ดีๆครับ เมื่อปรับฐาน2บาทได้2วัน คือแท่งแดง2วันนะ เห็นไหม แล้วก็มีแท่งเขียวแท่งที่1 แท่งโดจิแท่งที่2 และวันนี้ปิดเขียวแท่งที่3แสดงว่าจุดเนี้ยแรงซื้อเริ่มมาแล้ว ยืนยันด้วย volume 20 กว่าล้าน ถูกไหมนะครับ จุดนี้นะ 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 แล้วยืนยันด้วย volume 20 กว่าล้านตรงนี้ ตรงนี้นะครับ volume วันนี้นะ volume วันนี้ ผมจึงมองว่า DTC มีโอกาส rebound แต่ถามว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นไหม ไม่ได้มองขนาดนั้น มองแค่เด้ง rebound เฉยๆ มองแค่เด้ง rebound เฉยๆ ผมจึงมาวางแผนเป็นเล่นรอบเก็งกำไร เล่นรอบเก็งกำไรต้องหากรอบปัจจุบันก่อน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบัน2บาท40แนวรับในกรอบปัจจุบัน2บาทเป๊ะๆครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง2บาท20ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็ยังอยู่แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ คือใต้2บาท20ถึง2บาท โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันก็เหนือ2บาท20ถึง2บาท40นะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท8ตังค์ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท16ตังค์ แนวรับถัดมาใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา2บาท4ตังค์ ประมาณนี้นะครับถ้าดูใน day เนี่ยมันจะดูยากหน่อยเพราะว่ากราฟมันแคบใช่ไหมขอปรับเป็น time frame 1 ชั่วโมงประมาณนี้ประมาณนี้จะดูง่ายกว่า นะครับ จุด stop loss มี2จุดคือ2บาท8ตังค์กับ2บาท4ตังค์นะหลุดต้องเลิกนะเพราะหลุดไปเนี่ยถ้าหลุด2บาท8ตังค์ยังไม่น่ากลัวถ้าหลุด2บาท4ตังค์เนี่ยมันจะทะลุหลุดไป2บาทด้วยนะแล้วมันจะไปใต้2บาทนะบอกก่อนนะครับแนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรก2บาท16เป็นค่ากลางแล้วคือ2บาท20ตังค์แนวต้านถัดไปจากค่ากลาง2บาท30ตังค์ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ DTC part แรกคือ2บาท40ตังค์ครับ ดูโมเมนตัมฝั่งขึ้นหน่อยไหม ว่าโมเมนตัมฝั่งขึ้นใน time frame 1ชั่วโมงมันมีไหม เปิดไปที่ Parabolic SAR ก็มีนะครับมีนะนี่ดู มีโมเมนตัมฝั่งขึ้นอยู่ของ DTC นะครับก็ต้องดูด้วยว่าพรุ่งนี้นะครับ มันจะหลุด2บาท8ตังค์หรือเปล่าหรือมันจะหลุด2บาท4ตังค์หรือเปล่าถ้าหลุดก็ไม่เล่นแต่ถ้าเบรก2บาท16สตางค์ได้เนี่ยมุมมองมีการขึ้นต่อมุมมองมีการขึ้นต่อแล้วตอนนี้ volume ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็น volume step แรกแบบเกิน20ล้านนะครับการทำราคาขึ้นมันก็จะมีโอกาสที่ขึ้นได้มีโอกาสที่ขึ้นได้นะครับสรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร DTC part แรกครับแนวรับแรก2บาท8ตังค์แนวรับหลังพิงฝา2บาท4ตังค์2ราคานี้ใช้เป็น stop loss นะครับแนวต้านแรก2บาท16พรุ่งนี้ถ้าเปิดผ่าน2บาท16แนวต้านถัดไปคือค่ากลาง2บาท20ตังค์2บาท30ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ DTC part แรกคือ2บาท40ตังค์ในมุมมองผมแนวคิดผมนะ DTC คล้ายๆ SM คือ จริงๆยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะขึ้นหรอกแต่อาจจะเป็นการ rebound แบบนี้อาจจะเป็นการ rebound แบบนี้คือ rebound ทำเทรนแบบนี้หรือเปล่า เพื่อปรับฐานอีกรอบ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับก็เลยแจ้งก่อนว่า ช่วงนี้ให้เป็นการเล่น rebound เป็นการเล่น rebound นะครับก็อาจจะมีการเด้งเพื่อลงต่อหรือเปล่าและปรับฐานให้มันลึกกว่านี้ เพราะการที่หุ้น1ตัวปรับฐาน 30% ถามว่ามีไหมใช่ไหมหุ้น IPO 1ตัวปรับฐาน 30% แล้วขึ้นเลยเนี่ยมีไหมก็มีครับแต่มันน้อยที่มันจะขึ้นไปได้ไกลนะพูดนี้ก่อน ส่วนใหญ่หุ้น IPO ที่ปรับฐานที่ขึ้นไปได้ไกลแบบ3เด้ง5เด้ง10เด้งเนี้ยส่วนใหญ่จะปรับฐานเกิน 50% ถึงจะเก็บของทำราคาแล้วได้จำนวนที่จำนวนมากจำนวนหนึ่งเพื่อจะทำราคากลับไปต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ DTC มี3แผนประมาณนี้ครับ DTC part แรกประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดี ตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่โบรกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิกหรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรกที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับนะครับ